สวัสดีค่ะ สแตมนะคะ เป็นสถาปนิกฝ่ายการตลาดของบริษัท architectbkk ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องแนวทางการจัดระเบียงให้ร่มรื่น เพื่อให้เป็นส่วนที่นั่งเล่นนอกอาคารกันค่ะ การทำระเบียงสามารถทำได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้แล้วก็ลักษณะของพื้นที่ โดยเน้นการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย สบายตาและเหมาะสำหรับการพักผ่อนกลางแจ้ง เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีไหนบ้าง ค่ะมากันที่ข้อที่1นะคะ การเลือกวัสดุปูพื้นค่ะ ก็มีหลากหลายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นไม้เทียมกระเบื้องเซรามิกหรือว่าพื้นหญ้าเทียมนะคะ ในส่วนของไม้เทียมเนี่ยการใช้ไม้เทียมในการปูพื้นเนี่ยจะช่วยให้ระเบียงเนี่ยดูอบอุ่นแล้วก็เป็นธรรมชาติ มีทั้งแบบที่ทนทานต่อสภาพอากาศ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ มากันที่กระเบื้องเซรามิกนะคะ เลือกใช้กระเบื้องเซรามิกลายไม้หรือว่ากระเบื้องที่ทนทานต่อการใช้งานกลางแจ้ง และทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ หรือว่าจะเป็นพื้นหญ้าเทียม หากต้องการให้บรรยากาศเหมือนสนามหญ้าหรือสวนสามารถใช้หญ้าเทียมมาเสริมให้ดูสดชื่นได้ค่ะ มาที่ข้อที่2นะคะก็คือการเลือกเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถแบ่งได้หลายประเภทเช่นกันตัวอย่างเช่น เก้าอี้แล้วก็โต๊ะกลางค่ะ ควรเลือกเก้าอี้หรือเบาะนั่งที่มีวัสดุกันน้ำเช่นผ้าอลูมิเนียม หรือว่าหนังเทียมนะคะ เพื่อทนทานต่อสภาพอากาศ ใช้โต๊ะกาแฟขนาดเล็กเพื่อให้การจัดวางดูไม่รกจนเกินไป สามารถใช้ในการวางเครื่องดื่มหรือของตกแต่ง อาจจะจัดเป็นปิกนิกเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็ใช้หมอนอิงหรือเบาะนั่งที่มีสีสันเพิ่มลูกเล่นให้กับพื้นที่พักผ่อนได้ค่ะ การเลือกไม้กระถางก็มีส่วนสำคัญค่ะ การเลือกไม้กระถางเนี่ยก็ควรที่จะเลือกต้นไม้ที่ทนทานต่อแสงแดด เช่นไม้ประดับที่ชอบแสงแดดโดยตรง หรือพืชที่มีใบสีเขียวขนาดใหญ่ เช่น เฟิร์น กระบองเพชร แล้วก็ต้นปาล์มนะคะ การสร้างสวนขนาดเล็กริมระเบียงโดยใช้กระถางหรือว่ากระถางไม้ กระถางเซรามิก ก็จะลดความแข็งกระด้างของพื้นผิวได้ค่ะ การเลือกใช้แสงแล้วก็โคมไฟนะคะ ควรที่จะเลือกแสงที่มีความนุ่มนวลเช่นโคมไฟที่ใช้หลอด LED หรือโคมไฟตั้งโต๊ะก็จะสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นได้ในตอนกลางคืนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไฟสตริงหรือว่าไฟเทียน LED นะคะ การใช้สาย LED หรือเทียนไฟเนี่ยก็จะเพิ่มความโรแมนติกแล้วก็สร้างบรรยากาศในตอนเย็นได้ค่ะ ดังนั้นก็จะสรุปได้ว่าการจัดพื้นที่ระเบียงให้มีความร่มรื่น สวยงามน่าใช้งานเนี่ยค่ะต้องพิจารณาจากองค์ประกอบหลายอย่างรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัสดุปูพื้นที่เหมาะสม การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ การใช้พืชสีเขียว แล้วก็การเลือกใช้แสงไฟที่เหมาะสมกับความต้องการในการใช้งานค่ะ